นะคะ
ค่ะ เพิ่งกลับมาจากฟิลิปปินส์เป็นไงบ้างคะไปที่นู่นมาแฟนเป็นไงบ้างเอ่ย
อ๋อ ครับผมแฟนๆ energy ดีมากๆเลยครับผมพวกเราสนุกมากๆครับตอนที่ได้ไปฟิลิปปินส์เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของ LYKN ที่ได้ไปทัวร์ที่ฟิลิปปินส์ครับ
ค่ะ
อืม
แน่นอนเลโก้พูดภาษาฟิลิปปินส์ได้
โอ้ Mabuhay สุดๆเลยครับผมก็ทุกคนตรงนั้นน่ารักมากเลยครับได้คำศัพท์มาแบบว่า ทั้งคำว่าหล่อคำว่าสวยเลยเนาะอย่างคำว่าหล่อเนี่ยพี่คงจะพูดให้ฟังนะฮะ
Pogi Pogi
ครับผมส่วนคำว่าสวยเนี่ยก็เป็นเลโก้จะเป็นตัวแทนพูดคำนี้เองนะครับผมนั่นก็คือ
พูดว่า
Maganda ครับผม ก็คือแบบวันนี้ก็คือแฟนๆ energy ดีมากๆแล้วก็แบบเป็นเรียกว่าปิดทัวร์รอบนี้นะครับก่อนที่จะเข้าคอนเสิร์ต2ในปีนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็นความทรงจำดีๆมากๆเลย แล้วก็ลงมาสดๆร้อนๆเลยนะแฟนๆก็ยังทวิตถึงคิดถึงกันหากันแล้วคิดถึงพวกเรากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แต่โทษทีเราต้องกลับมาหาแฟนๆชาวไทยด้วยเหมือนกันแฟนๆ LANEIGE ด้วยเหมือนกันนะครับผมใช่
อืม
ปรากฏการณ์โซเอามันก็เกิดขึ้นด้วยเร็วมากที่มะนิลาเป็นไงตอนนั้น
ครับผม
เราก็ดีใจมากคือเหมือนเขาประกาศว่าจะโซเอาอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันโซเอาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนประกาศมาเหมือนกันเราก่อนที่เรากำลังจะไปเลยพอดีเราก็แบบดีใจมากๆเพราะแบบตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยตอนแรกเลยไม่ว่าจะเป็นแบบที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็กังวลว่าจะมีแบบคนมาหาเราไหมอะไรเงี้ยซึ่งปรากฏว่าแบบโหทุกคนทุกที่มาหาเราเยอะมากๆเลยก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆขอบคุณพลังจากแฟนๆทุกที่ด้วยนะครับที่มาหาพวกเราตลอดแล้วก็คอย
อืม
support พวกเรามาตลอดขอบคุณนะครับ
สำหรับ on tour นี่คือจบแล้วใช่ไหมอันนี้คือเก็บก่อนเพื่อจะเข้าคอนเสิร์ตใหญ่เรา
ก็คือที่ปีนี้
สำหรับปีนี้คือก็จบที่ฟิลิปปินส์ครับผมใช่ก่อนที่
ที่มะนิลาเลย
อีกประมาณ เดือนไม่ถึงเดือนจะเข้าคอนเสิร์ต2ของเราแล้วใช่ครับผม
แน่นอนก็
อัปเดต คอนเสิร์ตนิดนึงอะไรเงี้ยมัน 18 19แล้วเนาะ
ใช่อ่ะซ้อม
ว้าว
เป็นยังไงบ้างการเตรียมตัว
วิลเลียม
ตื่นเต้นไหมเอ่ยตื่นเต้นไหมเอ่ยคอนเสิร์ตใหญ่โซเอาด้วยโซเอา
รอบนี้
ใช่ก็
ด้วย
ด้วยความที่เราพอมัน up scale ที่ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันยากขึ้นหลายๆอย่างเพราะว่าด้วยความที่เราต้องโฮโชว์ทั้งหมดด้วยเพลงที่ เยอะมากๆแล้วก็ด้วยเพลงแบบว่าสเกลที่ใหญ่ขึ้นแบบเราต้องทำโชว์ที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเราคิดว่าแฟนๆน่าชอบแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ใน process ในการซ้อมหนักมากๆเลยครับผมก็อยากให้แฟนๆได้ดูสิ่งที่สุด
อืม
ความแตกต่างจากอันแรกครั้งนี้เราเตรียมตัวไงในส่วน part ของวิลเลียมก่อนมีอะไรจะ
ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเอาอาวุธหลักที่แบบว่า เคยทำมาก่อนแต่ว่าอาจจะแบบมีแบบว่า list ออกมาว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเช่นแบบว่าการร้องเพลงสไตล์หนึ่งอะไรเงี้ยเราแบบมาชูมันยังไงได้บ้างให้แบบให้มันช้าออกมา
ลุยเหรอคะเต้นแน่นอน
ครับผมก็น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องไปทำการบ้านนั่นแหละว่าแบบทุกคนอยากเห็นอะไรจากพวกเราอะไรเงี้ยแล้วก็เราอยากทำอะไรให้ทุกคนดูอะไรเงี้ยก็ยังไม่อยาก spoil มากแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเริ่มที่จะเจอ way แล้วก็กำลังแบบ in process มันให้มันออกมาได้ดีที่สุดให้ทันคอนเสิร์ต
อยากเห็นซิกแพคครับ
อยากเห็นแล้วนะฮะเดี๋ยวรอท้ายสุด
No no no
พี่นัทหรอพี่นัทหรอ
เดี๋ยวไล่ไปไล่ไปอ่ะเลโก้ก่อน
อะไร
เอาของเลโก้ก่อนนะครับ
อะไรก็ก่อน
เอาของเลโก้ก็แน่นอนครับว่ายังไงก็จะทิ้งการเต้นไม่ได้หรอกครับผมเราเกิดมาแล้วก็ต้องตายไปพร้อมกับการเต้นนะฮะ
ตายก็ต้องตายกัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เกิดมาก็เต้นเลย
เต้นตาย
แน่นอนว่าครั้งนี้ก็จะต้องมากกว่าครับผมเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำได้เต็มที่มากๆเลยเหมือนกันกับโชว์ของ Doom Doom นะครับก็ครั้งนี้ไม่ได้หวังอะไรแล้วครับหวังแค่แบบว่าทุกคนจะ enjoy เพราะว่าเราก็คิดว่าเราเลือกเพลงแล้วก็เลือกคอนเซ็ปต์โชว์แล้วก็เลือกแบบว่าสไตล์ การ perform ออกมาให้รู้สึกว่าเข้าถึงกับทุกคนได้เรียกได้ว่าใครที่มาทั้งวันที่ 18 กับวันที่ 19 นะครับก็จะได้รับความสุขแล้วก็ ไฟลุกแน่นอนฮะ
ค่ะพี่หงก็แรป
จะมีการโหนตะลงโหนตะลิงไหมคะรอบนี้
ปวดผ้าอะไรเงี้ย
คืออย่างที่วิลเลียมบอกเลยว่าเราจะต้องแบบว่าดึงอาวุธหลักของเรานะครับมาชู ชามาแบบเขาเรียกว่าชูแล้วก็มา
ชู ชู
ชูจุดเด่น
ใช่
ชูชัยอะไรอะ
ชูชัย
ชูช่วย
ครับผม
ชื่อคนเลย
ไม่มีไม่มี
ชูมาเสร็จแล้วเราก็ต้องแบบว่าหาองค์ประกอบอื่นๆเข้ามา add เข้ามาเพิ่มเติมนะครับให้มันดูมีความน่าสนใจมากขึ้นผมก็ต้องทำเหมือนกันเช่นกันครับผมใช่ให้มันรู้สึกว่ามันมากกว่าครั้งที่แล้ว แล้วก็ให้คนรู้สึกว่าขีดจำกัดของเราในด้านการเต้นมันยังไปได้อีกครับผม
พี่หงก็แรปเหรอคะ
อ่ะ ลงล่ะ
ครับผม key หลักของผมสำหรับผมก็คือผมอยากให้ทุกคน enjoy ทุกโชว์ที่ได้โชว์เลยไม่ว่าจะเป็นโชว์ผมหรือว่าโชว์เพื่อนๆหรือว่าโชว์รวมของเรา ก็ ผมก็มี แบบว่าอุบอิบไว้บ้าง แต่ว่าอยากให้ทุกคนรอดูแล้วกัน เพราะว่า พอเป็น Impact อยากเป็นสเกลใหญ่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
ซีดกันแล้วฮะ
ซีดอะแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วกันเพราะนั่นคือความสนุกของการไปดูคอนเสิร์ต
ซีดเลย
LYKN ใช่ครับผม
อืมครับ
นะ
ของผมนะครับก็ผมรู้สึกว่าสเกล Impact Arena ก็คือใหญ่มากๆก็รู้สึกว่าตัวเองต้องพัฒนาอะไรอีกเยอะครับก็รู้สึกว่ารอบนี้ก็ จะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ครับเพราะว่าก่อนตอนที่รู้ว่าจะได้มีคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ก็คือ ไปหาแบบ ref มาเยอะมากที่แบบอยากทำโชว์แบบไหนแล้วก็ผมก็ ค่อยๆเจอไปเรื่อยๆครับว่าตัวเองอยากทำอะไรตอนนี้ก็อยู่ใน process ของการแบบทำให้มันแบบออกมาเป็น perfect ที่สุดครับผม
พี่นัทจะได้เห็นกวนอึ่มไหมรอบเนี้ย
โมอึมเหรอ
เออ
ไม่แน่ครับอาจจะได้เห็นก็ได้
อ่า
เดี๋ยว spoil ไม่เอาดีกว่า
อ่ะเรื่อง guest ล่ะ guest คนไหนคนจับตามองเราจะมี
แขกรับเชิญเท่าที่เล่าได้เท่าที่หนู
guest เป็นใครบ้าง
เพราะว่าจริงๆอ่ะเคยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า
บอกได้
guest เนี่ยเราเล็งตั้งแต่แรกแล้ว ก็คือสมมติผมเนี่ยโชว์อยู่ก็แบบเรียกพี่นัทมาเป็น guest ได้
ใช่
ก็คือเป็น guest กันเองได้
ให้เป็น guest
ใช่
เรียกว่าวนกัน
แล้วไลฟ์อยู่
แล้วอยู่น้องน้องไปอยู่แล้วครับน้องไปอยู่
น้องไปอยู่
คิดว่า
แล้ว
แล้ว
น้องไปนะครับผม
ใช่น้องน้องก็น่าจะอยู่ในงานแหละครับ ทุกคนก็น่าจะถ่ายน้องแล้วก็อย่าลืม
ไม่ว่าจะหน้างานหรือหลังเวทีหรือบนเวทีก็ลองรอลุ้นดูว่าอยู่ไหนบ้าง
ไปทักทายน้องอะไรอย่างนี้ ใช
คือเหตุผลที่ทำให้บัตรโซเอาเร็วขนาดนี้ก็คือพอน้องไปเกินครึ่งแล้ว
่
ใช
ครับถูกต้องน้อง
่
แฟนคลับน้องเยอะดัง
ดังมาก
เขาหนักมาก
มาก
ไม่แน่อาจจะเห็นน้องโรยสลิงลงมาก็ได้
อ่า
จริงๆเขาต้องขอบคุณ LYKYOU มากๆเลยนะที่แบบว่าเกิด มา LYKYOU ตรงนี้คือแฟนคลับนะครับผม ขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยที่เอ็นดู LYKYOU อีกทีนึง
อ๋อ ไม่คิดว่าน้อง
เออ
เหมือนเอ็นดูตัวเองเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่แบบว่ามันเป็นเหมือนแบบเหมือนอีกหนึ่งสมาชิกของ
ใช่ ใช่
อ่า
ทีมเราเลยเหมือนกันครับผมใช่คอนเสิร์ตมีแน่นอนครับผมแต่ว่าจะออกมายังไงออกมา
ครับผม
part ไหนหรือว่าน้องจะทำอะไรได้บ้างก็ต้องรอดูฮะ
อืม
หลังจากนี้เก็บตัวเลยไหมคะแบบสอง
เก็บตัวคือเรียกว่าต้องกลับเข้าบ้านนางงามเลยฮะ
อ
รอ๋เลย
อ
ลากกระเป๋า
ลาก
ครับ
เก็บตัว
กระเป๋าฮะเก็บตัวเก็บตัว
พวกเราอาจจะหายไปจากโซเชียลอะไรก็ได้ครับผม
เอาหรอ คือซ้อมหนักเลย
ก็เรียกว่าอาจจะมีงานยุบยิบบ้างอะไรปรับปลายไป
ใช่
แต่ว่าก็หลักก็จะ ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการซ้อมครับผม
น่าจะโฟกัสในเรื่องฝั่งของการแบบซ้อมตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
ใจฟูไหมคะเราประสบความสำเร็จกันมากเลยอะไรเงี้ยจากวันแรกจนแบบ
ก็ดีใจครับก็ใช้คำว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นละกันคือเราก็รู้สึกว่าเรายังอยากมี
อิมแพคเลยนะ
goal ที่ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้ผมว่ามันก็เกินฝันพวกเรามากแล้วครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ Thunderdome แล้วโซเอาอะไรเงี้ยจนมาวันนี้เราได้ Impact 2รอบแล้วก็โซเอาทั้ง2รอบอะไรเงี้ยก็แบบ คำเดิมเลยครับที่อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนไม่ว่าจะติดตามกันมาตั้งแต่ในรายการหรือว่าเพิ่งเข้ามาวันนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆทุกคนเป็นส่วนสำคัญของพวกเราเสมอครับแล้วก็เราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะโอเคอ่ะเจม